ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตัวผมด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ไปดูเลยครับ ในการ์ตูนเรื่องโทริโกะมีสัตว์ร้ายหลากหลายชนิด แต่หนึ่งในสายพันธุ์ที่มีความน่าสนใจก็คือมังกร แต่ก่อนอื่นเลยขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าบางตัวเป็นมังกร แต่อาจจะอยู่ในชนิดของสัตว์ปีศาจหรือสัตว์เลื้อยคลาน หรือแม้กระทั่งก็ยังมีมังกรที่อยู่ในชนิดของแมลงด้วยซ้ำ วันนี้เรามาดูกันครับว่ามังกรทั้งห้าตัวที่ผมมานำเสนอจะมีตัวอะไรกันบ้าง มังกรตัวที่หนึ่ง ซาวันนาดราก้อน ระดับความยากไม่ทราบ เป็นมังกรที่ปรากฏในโทริโกะ เดอะมูฟวี่ สองพันสิบสาม เป็นมังกรโบราณซึ่งเป็นบรรพบุรุษของทันดราดราก้อนที่อยู่ในไอเฮลนะครับ หลายคนคิดว่ามันได้สูญพันธุ์ไปแล้ว แต่มันยังคงเหลือรอดอยู่ในอดีตไบโอโทปที่หนึ่ง ห้องครัวแห่งอาคาเชีย ขนาดตัวของมันใหญ่มหึมา มีขนาดเท่ากับภูเขาหลายๆลูกรวมกัน มีเกล็ดสีน้ำตาลแดงปกคลุม ความสามารถของมันเราอาจจะไม่รู้อะไรมาก แต่ที่สำคัญด้วยขนาดตัวที่ใหญ่ก็แสดงถึงความแข็งแกร่ง และยังมีตอนที่ปลาไหลแม่เหล็กไฟฟ้าที่อาศัยอยู่ระหว่างโลกกูเม่และโลกมนุษย์เข้ามาโจมตี ซาวันนาดราก้อนก็แข็งแกร่งพอที่จะจัดการมันได้ง่ายๆ มังกรตัวที่สอง บากะดราก้อน ระดับความยากไม่ทราบ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะคุ้นๆกับมังกรตัวนี้นะครับ เพราะมังกรตัวนี้มันคือมังกรที่สตาจุนใช้ ลำตัวของมันยาวคล้ายปลาไหล ผิวสีน้ำตาลเข้ม เรื่องพลังความสามารถยังไม่ทราบแน่ชัด แต่เป็นมังกรที่อยู่กับสตาจุน ความสามารถของมันคงไม่ใช่น้อยๆอย่างแน่นอน มังกรตัวที่สาม Wolf Fire Dragon เรื่องระดับความยากอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะจากที่ไปค้นพบมาระดับความยากมันอยู่ที่ เก้าสิบหก ซึ่งสำหรับตัวผมคิดว่ามันยังไม่สมเหตุสมผล และในตัวอนิเมะเองก็ยังไม่ได้บอกระดับความยากนะครับ อันนี้เลยขอแจ้งระดับความยากไปว่าไม่ทราบนะครับ Wolf Fire Dragon ปรากฏตัวใน โทริโกะ เดอะมูฟวี่ สองพันสิบสาม เช่นกัน เป็นสัตว์ร้ายที่ถูกผนึกอยู่ในอดีตไบโอโทปที่หนึ่ง ซึ่งมันสามารถรักษาแผลที่โดนโจมตีได้ ในอดีตมันเคยเป็นสัตว์ร้ายที่ได้ชื่อว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทำให้เดดกอร์ใกล้สูญพันธุ์ และเป็นปีศาจที่พาโลกไปสู่จุดจบ มังกรตัวที่สี่ อาชูราซอรัส ระดับความยาก สี่พันสองร้อยยี่สิบ สายพันธุ์ดั้งเดิมระดับความยากสูงถึง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นสัตว์ร้ายใน area ที่สอง และเป็นจานเนื้อในฟูลคอร์สของจิโร่ จากระดับความยากของมัน มันคือสัตว์ร้ายระดับสูงในโลกกูเม่อย่างไม่ต้องสงสัย ขนาดตัวสูง สามร้อยห้าสิบ เมตร น้ำหนัก สามหมื่น ตัน ราคาของมันนะครับ หนึ่งร้อย กรัมอยู่ที่ สามล้านห้าแสน เยน มังกรตัวที่ห้านะครับ เป็นมังกรที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ หนึ่งในสัตว์ร้ายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก และเป็นราชันมังกร แปดราชัน ราชันมังกร เดโรอุส ระดับความยาก หกพันห้าร้อยเก้าสิบ เป็นมังกรที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย ผู้ปกครอง area ที่หนึ่งของโลกกูเม่ ซึ่งมีทางเข้าไป area ที่ศูนย์ที่มีเซนเตอร์ หนึ่งในฟูลคอร์สของอาคาเชียหลับไหลอยู่ มันมีฟันแค่ซี่เดียว แต่ก็เป็นฟันที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก มีดของโคมัตสึเองก็ทำมาจากส่วนหนึ่งของมัน น้ำลายของราชันมังกรสามารถช่วยรักษาและฟื้นฟูได้ ขนาดตัวของมันนะครับ ยาว สี่พัน เมตร น้ำหนักกว่า แปดสิบ ล้านตัน และนี่ก็คือ ห้า สัตว์ร้ายสายพันธุ์มังกรที่ผมมานำเสนอในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับสัตว์ร้ายสายพันธุ์ไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โดยถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตัวผมด้วยนะครับ วันนี้ผม Forgot P ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ